เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะ มันมีปีละครั้งปีละหนแค่นั้นแหละค่ะ มันมีปีละครั้งปีละหนแค่นั้นแหละค่ะ ตาม ธรรมชาติตามทุ่งตามท่าตามนานะคะ ป้าติ๋มยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งปีนี้แหละเพิ่งเห็นนะคะทุกคนค่ะ จะสะท้อนแดดหน่อยนะคะป้าติ๋มอยู่ มันมีปีละครั้งปีละหนแค่นั้นแหละค่ะ ป้าติ๋มอยู่กับธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เห็นสวยๆก็เก็บมาฝาก เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะ พามาดูอยู่กับ ภาพธรรมชาตินะคะ ดอก ดอกอะไรไม่รู้ป้าติ๋มจำ ไม่รู้จักชื่อนะคะถ้าใครรู้จักนะช่วยบอกป้าติ๋มด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาเห็นสวยมากเลยป้าติ๋มได้เก็บมาฝาก อยู่กับทุ่งทะกับธรรมชาตินะคะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นยางนะคะธรรมชาติ เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะอยู่ตามนาป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มเลยเก็บมาฝากนะคะ สวยมากเลย ใครรู้จักบอกป้าติ๋มด้วยเด้อค่ะเด้อจักชื่อนะคะถ้าใครรู้จักนะ ช่วยบอกป้าติ๋มด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาเห็นสวยมากเลยป้าติ๋มเลยเก็บมาฝาก จะสะท้อนแดดหน่อยนะคะป้าติ๋มอยู่เลยค่ะสวยมาก สวย ทุกคนค่ะ ป้าติ๋มอยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลย สวยตาม ธรรมชาติตามทุ่งตามท่าตามนานะคะ ป้าติ๋มยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งปีนี้แหละเพิ่งเห็นนะคะทุกคนค่ะเลยค่ะสวยมาก สวย ทุกคนค่ะ ป้าติ๋มอยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลย สวยตามนาป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มเลยเก็บมาฝากนะคะ สวยมากเลย ใครรู้จักบอกป้าติ๋มด้วยเด้อค่ะเด้อ จะสะท้อนแดดหน่อยนะคะป้าติ๋มอยู่ สวยสวยมากเลย ทุกคน มาสัมผัสธรรมชาติกับป้าติ๋มนะคะ นะคะ มีดอกไม้สวยๆนะคะ พามาดูอยู่กับ ภาพธรรมชาตินะคะ ดอก ดอกอะไรไม่รู้ป้าติ๋มจำ ไม่รู้เออ โอเคนะคะทุกคนค่ะ อยู่กับธรรมชาติท้องฟ้าเลยนู่น จากข้างบนนู่นค่ะ ลงมาเนาะ โอเคนะคะ จะสะท้อนแดดหน่อยนะคะป้าติ๋มอยู่ สวยสวยมากเลย ทุกคน มาสัมผัสธรรมชาติกับป้าติ๋มนะคะ เลยนู่น จากข้างบนนู่นค่ะ ลงมาเนาะ โอเคนะคะป้าติ๋มอยู่กับธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เห็นสวยๆก็เก็บมาฝาก อยู่กับทุ่งทะ กับธรรมชาตินะคะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นยางนะคะธรรมชาตินะคะ มีดอกไม้สวยๆนะคะ พามาดูอยู่กับ ภาพธรรมชาตินะคะ ดอก ดอกอะไรไม่รู้ป้าติ๋มจำ ไม่รู้ ของธรรมชาติอย่างนี้นะคะ เราหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ พญาสวยมากเลยนู่น จากข้างบนนู่นค่ะ ลงมาเนาะ โอเคนะคะป้าติ๋มอยู่กับธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เห็นสวยๆก็เก็บมาฝากเด้อ โอเคนะคะทุกคนค่ะ อยู่กับธรรมชาติท้องฟ้า เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะอยู่ตามนาป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มเลยเก็บมาฝากนะคะ สวยมากเลย ใครรู้จักบอกป้าติ๋มด้วยเด้อค่ะเด้อ สำหรับป้าติ๋มนะป้าติ๋มปลื้มมากเลยนะคะเนี่ย ทุกคนถ้าทุกคนจะได้มาเจอนะ เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะ สำหรับป้าติ๋มนะป้าติ๋มปลื้มมากเลยนะคะเนี่ย ทุกคนถ้าทุกคนจะได้มาเจอนะ ป้าติ๋มอยู่กับธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เห็นสวยๆก็เก็บมาฝากได้เลยค่ะสวยมาก สวย ทุกคนค่ะ ป้าติ๋มอยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลย สวย สวยสวยมากเลย ทุกคน มาสัมผัสธรรมชาติกับป้าติ๋มนะคะ ตาม ธรรมชาติตามทุ่งตามท่าตามนานะคะ ป้าติ๋มยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งปีนี้แหละเพิ่งเห็นนะคะทุกคนค่ะ มันมีปีละครั้งปีละหนแค่นั้นแหละค่ะ จากชื่อนะคะถ้าใครรู้จักนะ ช่วยบอกป้าติ๋มด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาเห็นสวยมากเลยป้าติ๋มได้เก็บมาฝาก เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะ สำหรับป้าติ๋มนะป้าติ๋มปลื้มมากเลยนะคะเนี่ย ทุกคนถ้าทุกคนจะได้มาเจอนะ เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะ อยู่กับทุ่งทะ กับธรรมชาตินะคะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นยางนะคะธรรมชาติป้าติ๋มอยู่กับธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เห็นสวยๆก็เก็บมาฝากเด้อ โอเคนะคะทุกคนค่ะ อยู่กับธรรมชาติท้องฟ้าเออ โอเคนะคะทุกคนค่ะ อยู่กับธรรมชาติท้องฟ้า พามาดูอยู่กับ ภาพธรรมชาตินะคะ ดอก ดอกอะไรไม่รู้ป้าติ๋มจำ ไม่รู้ เพิ่งเคยเจอเนาะ ของสวยๆอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเจอนะคะอยากได้มาเห็นมาสัมผัสนะคะ มันมีปีละครั้งปีละหนแค่นั้นแหละค่ะ ป้าติ๋มอยู่กับธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เห็นสวยๆก็เก็บมาฝาก อยู่กับทุ่งทะ กับธรรมชาตินะคะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นยางนะคะธรรมชาตินะคะทุกคน สวยจริงๆระยะลงมาจากต้นไม้จากกอไผ่อะค่ะ ระยะลงมา สำหรับป้าติ๋มนะป้าติ๋มปลื้มมากเลยนะคะเนี่ย ทุกคนถ้าทุกคนจะได้มาเจอนะนะคะทุกคน สวยจริงๆระยะลงมาจากต้นไม้จากกอไผ่อะค่ะ ระยะลงมาเลยค่ะสวยมาก สวย ทุกคนค่ะ ป้าติ๋มอยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลย สวย สำหรับป้าติ๋มนะป้าติ๋มปลื้มมากเลยนะคะเนี่ย ทุกคนถ้าทุกคนจะได้มาเจอนะนะคะ มีดอกไม้สวยๆนะคะ อยู่ตามนาป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มเลยเก็บมาฝากนะคะ สวยมากเลย ใครรู้จักบอกป้าติ๋มด้วยเด้อค่ะเด้อตามธรรมชาติตามทุ่งตามท่าตามนานะคะ ป้าติ๋มยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งปีนี้แหละเพิ่งเห็นนะคะทุกคนค่ะ พามาดูอยู่กับ ภาพธรรมชาตินะคะ ดอก ดอกอะไรไม่รู้ป้าติ๋มจำ ไม่รู้นะ จะสะท้อนแดดหน่อยนะคะป้าติ๋มอยู่